สวัสดีครับผม จากกุลุยสานครับพี่น้องครับ นะผมสำหรับคลิปนี้นะผมพาพี่น้องมาเบิ่งการกำจัดหญ้า นะผม แปลงนี้ก็เป็นมันของผมเองแหละพี่น้อง นะผมก็เอามาทันเนาะเอามาทันแต่ว่าเก่าก็ มันเอาบ่ไหวแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นะผมตอนแรกผมก็ว่าจี เอาออกแล้วก็ปลูกใหม่เพราะว่ามันบ่ทันแล้วแต่ว่า พอมาเบิ่งแล้วพี่น้องมันงามงามนะผมมันงามหลาย พี่น้องเบิ่ง มันงามอีหลีเนี่ย ยังมีมันอยู่เด้เนี่ยมัน เห็นบ่เนี่ยพี่น้องเนี่ยเป็นร่องเป็นร่องเนี่ยมันเนี่ยนะแล้วใบเขานี่ใหญ่ดี ใหญ่เขียวเข้มดีพร้อม แต่ว่าหญ้าก็งามคักขนาดนะผม คลิปนี้มาเบิ่งแล้วคือ พี่น้องเห็น ผมเห็นเนี่ยผมยังท้อเลยนะผมผมเห็นผมยังท้อพื้นที่ก็บ่หลายดอกพี่น้องประมาณสองไร่ นะผมประมาณสองไร่ตรงเนี้ยนะครับเอาบ่ทันเพราะค้าจะไปเบิ่งหม้องนั้นหม้องนี้แล้วก็ถึงงานถึงหยังมันก็หลายอย่างเนาะ ผมก็เลย มาจำตัดสินใจนะผม ที่เอ้ยผมมันที่จริงมันก็บ่ค่อยได้ซื้อ มาใส่ดอกแต่ว่าตัวนี้จำเป็นก็เสียดายมันนะพี่น้องมันงาม มันงามอยู่เสียดายมันก็เลยมา สิพ่นพ่น พ่นยานะเอา นะผมกำจัดหญ้าเอาโดยที่บ่ต้องปลูกใหม่นะครับผม สำหรับหญ้าตัวนี้นะผมมันก็มันก็เป็นหญ้าใบแคบนะผมหญ้าใบแคบ ผมก็เลยซื้อหญ้ากำจัดใบแคบมา เพื่อที่สิให้เราเฮ็ดง่ายนะผมให้เราเฮ็ดได้ง่ายคือย่างสาดไปเลย ย่างสาดแบบ เต็มร่องสาดสาดสาดไปเลยอะพี่น้องนะผม โดยที่มันบ่เป็นอิหยังนะผม เป็นหรือบ่เป็นบ่รู้ นะผมสำหรับพี่น้องที่อาจจะยังบ่เคยได้ใช้หรือเคยใช้แล้วหรือจั่งใดเนาะ ก็ เบิ่งหาเทียมมันเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะผมลองลองเบิ่ง นะผมสำหรับผมก็ เพิ่งลองคือกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งลองคือกัน ผมก็ เห็นยาตัวนี้มาโดนแล้วล่ะคือคือเรามาซื้อแล้วมัน ในแปลงมันของผมเนี่ยมัน ที่เฮ็ดมาเนี่ยมันมันบ่แม่นว่ามีแค่หญ้าใบแคบอย่างเดียวเนาะ มันก็มีหญ้า ตัวอื่นนำก็เลยซื้อแต่ตัวนั้นตัวเดียวก็คือจบ ที่นี่ตัวนี้จำเป็นต้อง ต้องใส่ใบแคบก่อนเอาลงก่อน แล้วก็หญ้าตัวใบกว้างบ่ค่อยบ่ค่อยมีดอกพี่น้องใบกว้างบ่ค่อยมีใบแคบหลาย ก็ลองเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นะผมก็ เนาะผมก็สิใช้เป็นยาตัวนี้ล่ะนะผม ยาตัวนี้ คือตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ย เขาก็มีหลายยี่ห้อนะผมหลายยี่ห้ออยู่ ผมก็ มันก็มีหลายยี่ห้อหลายราคานะผม แล้วแต่ แล้วแต่ ความ แล้วแต่ตลาดเนาะแล้วแต่บริษัทนะผม ก็แต่ว่าเราก็ไปเน้นที่ว่ากำจัดหญ้าใบแคบ โดยที่เราฉีดทับมันได้เลย ฉีดสาดทับมันได้เลย สบายนะครับผม ส่วนเรื่องของ ว่ามันมันใช้งานได้ดีบ่ผมยังบ่การันตี เพราะว่าผมยังบ่เคยใช้นะครับผมงวดนี้แหละผมจะเอามาใส่ แต่ว่าถังเขาต้องล้างดีๆนะครับผมเพราะว่าถังตัวนี้ก็อาจจะมี ยาตัวอื่นตกตกค้างอยู่เป็นตัวนี้ผมถังตัวนี้ผมฉีดกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมเป็นยาเผาไหม้เนาะ ก็ล้างดีๆจักหน่อยนึงก่อนที่เขาสิสาดเพราะว่าสิสาดทับมันพร้อม นะครับตัวนี้ เนาะ ก็ใส่บ่หลายนะผมเป็นขวดน้อยๆแต่ว่ามีราคาที่สูงอยู่คือกัน สำหรับตัวนี้แค่จากลิตรเนี่ยนะครับตัวนี้ ปริมาณหนึ่งลิตร นะครับผมหนึ่งลิตรนี่ ก็ ราคาตลาดทางบ้านผมก็สามร้อยห้าสิบที่ผมซื้อมานะครับผมสามร้อยห้าสิบแต่ว่าก็ใส่ต่อเป้น้ำนี่เขาเนี่ยใส่บ่หลายใส่อยู่ที่สองฝานี่นะครับผมใส่ที่สองฝานี่เขาอยู่นี่เขาก็มี มีไอ้ ปริมาณอยู่พี่น้องปริมาณวิธีการใส่อยู่เนาะ นะครับผมมีปริมาณวิธีการใส่ เอานะครับผมก็ ไปฉีดกันเลยแล้วผมก็สิพามาติดตาม นะครับผมพามาติดตามเบิ่ง สำหรับหญ้าตัวนี้เป็นหญ้าใบแคบอย่างเดียวเลยเบิ่งว่า มันสิลงให้เราได้ดีบ่ ถ้าลงดีก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะ มันงามมันงามรับรองได้เลยครับว่ามันงามอยู่ นะครับผม <laughs> ก็เลยเสียดายนี่แหละ เบิ่งบ่เป็นตาเอาด้วยซ้ำเด้เห็นเรานี่เมื่อยคักขนาดเลย เนาะพี่น้องเนาะ เอาครับผม จังไดค่อยจังมาเบิ่งมาติดตามกันไหมเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมก็สิไปฉีดก่อนครับผม ก็ยังมาติดตามกันอีกเทื่อนึง นี่ครับผม นะครับผมสำหรับที่ฉีด ใบแคบนะครับผมไปได้หนึ่งอาทิตย์พี่น้อง ได้ผลอยู่พี่น้องได้ผลอยู่ นะครับได้ผลดีอยู่ ที่นี่มันก็ง่ายแล้วพอมันพอเราเห็นมันแบบนี้แล้ว เราก็มาเอาอีกรอบนึง เนาะมาเอาอีกรอบนึงนี่เห็นแล้วมันงามแล้ว โอ้ได้ผลอยู่พี่น้องฉีดง่ายพร้อมเด้ใบแคบ นะครับฉีดใบแคบง่ายพร้อมเห็นบ่ ลงแล้ว หญ้าลงแล้วพี่น้อง เบิ่งนะครับผมหญ้าลงแล้ว ได้การแล้ว <laughs> บ่ได้ปลูกไม้เลย นะครับผมตอนแรกผมว่าอยู่ไทยปลูกไม้เห็นว่าเสียดายมันเนี่ยมันบักยังงามเห็นบ่เนี่ยเห็นมันแล้วบัดทีนี้พี่น้อง หญ้าลงแล้วที่นี่ล่ะ เขาก็เอาแบบเอายา ก็แล้วแต่สูตรผู้ใดเนาะผมก็สิเป็นไกลโฟเซต ย่างฉีดน้ำร่อง ย่างฉีดย่างฉีดแล้ว พอมันขึ้นมาแล้วพี่น้อง โอเคแล้ว หรือว่าพี่น้องที่ใส่เป็น เออบ่แม่นผมใส่กลูโฟซิเนตเป็นเผาไหม้ส่วนมากเพราะว่ามันน้อยผมจะใส่กลูโฟซิเนตก่อน ผมบ่ใส่มันใบผมบ่ใส่อันนี้เนาะ นะครับผมเนาะ นะผมก็โอ้โอเคเห็นแล้วก็ผ่านอยู่พี่น้องสำหรับ นี่แหละมาติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งใส่เราติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งเห็นบ่ นะครับ ได้ผล ได้ผลดีอยู่ นะครับ แล้วก็ใส่ไปแค่ ผมฉีดไปสี่เป้เด้เนี่ย สี่เป้เองเด้เนี่ย สำหรับพื้นที่ตรงนี้มันสองไร่ สองไร่กว่าคือเอาหญ้าให้ลงก่อนเนาะเอาหญ้าให้ลงก่อนแล้วก็ เสียดายมันตอนแรกว่าจะไถปลูกไม่เห็นว่าเป็นไเป็นไดบัดนี้ เนาะพี่น้องเนาะมันมันงามอยู่เด้ตอนนั้นบ่เห็นมันเลย <laughs> ตอนนั้นบ่เห็นมันเลยเนาะปัจจุบันนี้ มันงามแล้ว เห็นอยู่นะครับสมบูรณ์ดีอยู่ มันมันก็สมบูรณ์ดีอยู่ถึงว่าหญ้าที่งามบัดนี้ก็ต้นผมมาเบิ่งแล้วต้นก็อวบ อวบดี เหมาะสมบ่ได้ยืดบ่ได้ยืดยาวนะพี่น้องนะครับผม อวบดี ก็ถือว่าได้แล้ว นะครับผมเราก็เลยมาทดลองยาพร้อม นะครับเพราะว่าผมนะบ่เคยใส่ บ่เคยใส่ยาตัวนี้ นะครับ เอาผ่านพี่น้องผ่านแล้ว นะครับผมสำหรับ ผมก็ว่า บัดทีนี้ผมก็มีมีวิธีในการ ในในการกำจัดหญ้าแล้วก็การดูแลมันเพิ่มมาอีกวิธีหนึ่ง ก็คือเป็นยาตัวนี้ เนาะเพอผมบ่เคยใส่เที่ย บางเที่ยใส่แล้วมันสิ้นเปลืองเนาะมันสิ้นเปลือง เอาโอเคครับผมมาติดตามให้พี่น้อง ได้เบิ่งเออมามาเฮ็ด มาเฮ็ด แล้วก็ติดตามให้เบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดนะครับผมก็น่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้อง บ่น้อยก็หลาย ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้คลิปนี้จากกุลุยสานก็ สวัสดีครับผม